ได้เลยละประมาณนึงเลย แต่มันลื่นตรงที่
ครับทีมเดินป่านะทีมเดินป่า
มันมอง
หลังขึ้นผาแอกนะ ช่างนำทีมนะครับ
ต้องเอารองเท้าปีนเขามา
บรรยากาศนะ เย็นนะเย็นสบายนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตก
ตรงนี้ก็เคยมีประวัตินะ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นถ้ำหิน
โอ้
แล้วเรียกตัวตะกรวดป่านะตัวตะกรวดป่าตัวแลนบ้านเรา
โอ้เหรอ
ตัวใหญ่มาก
ฮะ
วิ่งเข้าไปเนี่ย
หายไปเลยเหรอ
มันวิ่งเข้าไปเนี่ยมันหลบคนเพราะคนขึ้นมา
โอ้
ทีเนี้ย คนที่ขึ้นก็ลุงนี่แหละ
ตอนนี้เราเดินขึ้นได้ประมาณร้อยเมตรนะครับผม
เออ
เพิ่นก็เลยเพิ่นจะขึ้นไปทำบุญไปหาหลวงปู่ไปกราบหลวงปู่
โอ้โหนึกว่าขึ้นไวแท้ อ๋อ
เพิ่นเลยหาก้อนหินมาอุดปากรูไว้หมดเลย
โอ้
ไม่ให้ตัวมันออก
อ้าว มันก็ตายเลยสิ
ไม่ตายครับ
มันออกทางอื่นเหรอ
ไม่ตายแต่ขึ้นไปถึงปุ๊บหลวงปู่บอก ไปปิดเขาไว้ทำไมลงไปเปิดเถอะเด้อ
เอาแกรู้เลยไง
ไม่รู้อ่ะ ไปถึงนู่นหลวง
รู้ว่าคนโทรบอกไง
หลวงปู่บอกว่าลงไปไปเปิด
อ้าวเหรอ
ให้เขาออกเถอะเด้อไปปิด
อ้าว
ทางเขาไว้ทำไม
อ้าวเหรอ
ครับ
โอ้โหแกรู้ขนาดนั้นเลยเนี่ยโอ้โหแกถ้า มีญาณพิเศษเลย
อ้าว เสือซุ่มนี่หว่า
หืม
เสือซุ่ม
เสือซุ่ม
อันนี้มันเป็นเสือแนมหนานี่เสือซุ่ม
เบ้าป่ะ ไปลุงพันธุ์ไป
ปลาแดงกำหนด หายใจมันถึงได้
มันมันมันก้าวมันมันโอ้ถ้ำเหรอเนี่ย เจอถ้ำนะถ้ำแรกนะ มีเสียงน้ำตลอดทางนะครับนี่
โอ้มาเอ็ม
ถ้าเราขึ้นมาที่นี่ครับเราไม่ต้องถือน้ำก็ได้
ใช่ไหม น้ำกินได้ไหม
ใช่ครับ
โอ้เหลียวบ่เห็นเลย ขึ้นมาได้เลี่ยมสิ อ่ะ
ทาให้เลย
โอ้อะไรมุมนะ
น้ำไม่ได้แล้วนะครับ
โอ้แต่ละคน
มันมี
มุมกล้อง
มี
น้ำมันไหลกลับเป็นยังไงอ่ะ
มาแม่เห็นตีนเจ้าน่ะ
ที่ภูหลวงครับใช่ไหมภูหลวงนู่น อ๋อจะพาขึ้นไปอันนั้นประมาณ
จ้าก็มู
สิบกิโล
ไม่ต้องละ
เราจะปีท้ายให้ไหม
จะพาไป
กล้องหลังกล้องหลัง
มันมี
อาเพศอะไรทุกอย่างเพราะน้ำมันไหลกลับเนี่ย
พระอาจารย์อ่ะ
ไหลกลับขึ้นข้างบน
พระอาจารย์ที่จุดธูปขอนั่นแหละจุดธูปแล้วก็ขอ
ใช่ไหม
ไม่มีนะ
ไอ้มืดไป
ทีนี้อาจารย์ก็เลยทำชั้นดินขึ้น
อืม
ก็เอาท่อ พี อี ท่อสีนี้นั่น
อ๋อ
ท่อ พี อี ดำๆน่ะต่อไป
อืม
ไปที่กุฏิ
อืม
ก็เดินสายท่อไป พอไปถึงกุฏิปุ๊บ ปลายน้ำมันไม่ออก
อ๋อ
ไม่รู้น้ำมันหายไปไหนอาจารย์ก็เดินกลับมาดู
เขาก็ถามนะที่มันมันรั่วหรือเปล่า
อาจารย์ก็เดินกลับมาดู
อ๋อ
มาตรงบ่อน้ำอาจารย์นี่นะก็มีคนนั่งวิทน้ำออกอยู่อย่างเงี้ย
อ่า ใช่
ก็เจ้าที่เจ้าทาง
ว้าเขาเห็นขนาดนั้นเชียวเหรอ
ครับเรื่องเล่าอาจารย์นะ
เหรอ
เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าอาจารย์เล่าให้ฟัง เขาไม่แบ่งน้ำให้เขาบอกว่าเขาไม่ให้
โอ้เขาไม่ให้เลยนะ
ครับ ทีนี้อาจารย์ก็เลยทำพิธีขอใหม่อีกทีเลย
โอ้ทำพิธีเลย
เขาเขาก็เลยให้
โอ้ให้เลย
ให้ไปใช้ที่กุฏิอย่างเดียวไม่ให้ลงมา
ครับล่าสุดนะ
ของหลวงปู่เลย
ครับหลวงปู่เลี้ยงก้อนหินไว้เป็นทางเดิน
โอ้โห
ขาแดงก็เริ่มก้าวยกขาไม่ขึ้นแล้ว
ก็มีหนักบ้างเลยแต่เดินช่วงนี้ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่นะ
พอได้อยู่
ขึ้นมาประมาณสี่ร้อยเมตรละ
สี่ร้อยเมตรเลยเหรอ
ห้าร้อยกว่าแล้ว
ห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อยแล้ว
ตรง ฤาษีชาวไฟในห้าร้อยเมตร
อืมตรงนี้สิ
ใช่ไหม
ขึ้นทาง
อันนี้ขึ้นประมาณโลหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าครึ่งทางแล้วไป
โอ้ครึ่งทางแล้วเนาะ
หนึ่งกิโลเมตร
หนึ่งกิโลไปกับสองโล
หนึ่งกิโลเมตร
พูด พูดดูเหมือนดีเนาะ เออ
หนึ่งกิโลเมตร
เออ
ไม่ใช่กิโลกรัมนะ
มันเหมือนกันหนึ่งมันมันไม่เหมือนหนึ่งกิโลเมตรทางเรียบนะ
ใช่
ทางขนานทางเรียบ
คูณสองอ่ะ
เออ อันนี้หนึ่งกิโลเมตรแมวนะ
อ่ะลุงพันธุ์นะอยู่ด้านหลัง
อ๋อ
อ่ะไปเดินลุงพันธุ์เดิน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 จะปิดให้ปิดหลังให้ ดูเหงื่อนะ เอฟ ซี
ลมหายใจ
โหแบบ ละลายไขมันเลยนะครับตามที่ลุงช่างบอกไว้นะ ตามที่ลุงช่างบอกไว้นะ
ท่อเหล็กแล้วท่อนี้ยัดเข้าข้างใน ต่อไปมีช่วงนี้ช่วงโผล่ไป ถูกไหม
อ่า ถ้าเกิดมีการรั่วทำไง
ไม่มัน
อ๋อใช่มันได้แหละ